แผงแอร์saijoนะ อาการ receiver ไม่ทำงาน อันนี้เราป้อนไฟ 12 โวลต์ข้างนอกเขาที่นี่นะ เป็น AC นะป้อนเข้ามา อันนี้ผมเช็คแล้วเจอ เนี่ยวงจรเป็นแบบนี้ ตอนนี้มันขาดและ opto ไอตัวรับน่าจะเสีย receiver ก็เลยเปลี่ยนตัวรับกับ R 220อันนี้ทำงานได้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะกดนี่ให้ดู ปิดดู LED ถ้าปิดแล้ว เปิด อันนี้ดูพัน นะพัน แล้วว่าขาเอามัน ปิด นะ พัน ที่มันร้องเพราะเราต่ออะไรไม่ครบ เปลี่ยนสองตัวนี้นะ